พองเธอ
เออหนึ่งตัว พร้อมหรือยัง stand by stand by bye bye
บายบายเลยอ่ะ
เรียบร้อยกู bye bye แล้วมึงอะ ตีมาตีมาน้องอะไรน้องอะไร
โอ้เพื่อนฟาร์มขอโทษ
เจ็บเฉยเลย
เมื่อกี้ขอโทษครับผมมัวแต่โม้ เรียกกูกดทำไมวะน่ะ
ไป
They will never see it.
เอามันเข้าป่าเลย โอ้อยู่อย่างเยอะ
I will not let this land be corrupted.
ระเบิด ตู้ม เยี่ยฟาร์มเลยมันจะมาสู้ชาติไหนวะเนี่ย ฟาร์มผู้มีประโยชน์อันเหลือล้น ตายตายตาย ระเบิดที่ระเบิดแรงนะระเบิดแรงนะ
มาแล้วมาแล้ว
ระเบิดกำลังไปครับ โอ้
An enemy has been defeated.
เว้ยสติสวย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  โอ้โหกูโดนตลอด อย่าเฮ้ยอย่าโอ้โหเรียบร้อย
You have been defeated.
ฟาร์มกูก็ฟาร์มอีกแล้ว ฟาร์มสุดทีม เนี่ย
Black and
บอกแล้วทำอะไร
This is a duel of destiny.
เจอเลย
They will pass through here.
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
จับมึงก็ได้
You have defeated an enemy.
แดงอุ้ยไม่ทันแดงไม่ทัน
ไปไป
เขาปาก เขาปากมันเลยเฮ้ยทำไมเก็บฮิวไม่ได้บ้าปะเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเฮ้ยฟาร์มอีกแล้ว ไม่ฟาร์มอย่างเดียวอ่ะโอ้
มาแล้ว
แป๊บนึงขอฮิวก่อน
อะไรอะไรมีอะไรเกินอะไรมูหลาดอะ ออกมา
There is a flower
ของหลาน
that only blooms in winter.
เร็ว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 
โอ้ยกูดูยี่ดูฟาร์มกูดิเสียเลือดยังอ่ะ
แม่งเอ้ย โอ้ ตาย
เรียบร้อยจืดจืดแน่กูบอกเลยว่าจืด
ควายจริง
อุ้ยเกือบจืด
มาแล้ว
เกือบเอาเอาเหมือนเหมือนกับว่าฟาร์ม
เย็นน้อย แม่งตะกี้ที่ล็อกให้แม่งแม่งคนตี
โอ้โหยิงอย่างนี้ โอ้ จะเอาใช่ปะมึงจะเอาใช่ปะมึงอะ เย้เฮ้ยมึงเลงกู
เติมน้ำแข็งที่น้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาหนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งมาแล้วจ้ะ เบิร์นเปิดเบิร์นไม่น่ารอดไม่น่ารอด ฟาร์มมังกรกันแล้ว
รอก่อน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 
เปิดป่าเลยฮะเปิดป่าเบิร์นเลยฮะ
นะพี่ขอไปเติมเลือดหน่อยก็ดีนะเนอะ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ได้เว้ย
เลือดก็ต้องมีแล้ว หรือออกโล่ดิ
มาดีต่อดีต่อดีครับ ต่อดีครับน้อง
จับโจร
ๆจะโดนไหม
I am not alone.
โอ้โหอันติยังไม่โดนเลย โอ้ อันติไม่เคยกดโดนฮะเรียกเขาว่าโคนันนะ
They will never see it.
ไม่เคยดูแบบนะ โป้ง
เออ
โป้ง เย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าดิอย่าดิ
โอ้โหเย้กูครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
เอาพี่เอา
I have been tracking him.
โอ้ยฟาร์มยากจริงเลยเนี่ย
Has been defeated.
จับน้ำแข็งได้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวแตก
แล้วก็แตกแล้ว
เอา เอ็ม พี ทีฟาร์มไปเลยฮะ โอ้โหยิวอีก
ไปเราช่วยกระจาย เลือด เก้าพัน
บอยบอจือบ่จ๋า
เฮ้ยไปกันบ้านกันหน่อยก็ดีนะ
นี่แบนเลยเอ้าโดนเว้ย <laughs> แบนโดนเว้
เฮ้ยไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่อะไรครับ
ย
เอาเพื่อนเร็วๆ มาหน่อย
เอาเลยตัวเดียวอะ
มาหน่อย
ตอนนั้นขอฮิวก่อนไม่ได้ไงกูโดนอยู่คนเดียว พี่เบิร์นไปเลยคนเดียวไป ปล่อยแม่งฟาร์มไปที่นั่นน่ะ สุดตีเลยอะ ฟาร์มหาฟาร์มหอบฟาร์มเฮียอะไรไหน วิ่งมาแล้วจ้า
โอ้โหทีมกูเชื่อใจพวกมึงเลย
Has been defeated.
โอ้ย
ขอให้ฟาร์ม
Keep the light in your heart, and you will never be fazed by shadows.
ฟาร์มไปได้เรื่อยๆได้เรื่อย
I am not alone!
ๆโอ้ครั้งแรกเลยปะเนี่ยพี่ที่ที่ยิงโดนเนี่ย
อยู่ข้างขวาเนี่ยระวัง
เปิดเลยฮะ
ระวังไม่เดินเข้าไปยัดอีกเออเนี่ยใจเย็นจริงๆขนม
อืมมึงไม่ได้แอบมึงไม่ได้แอบไม่ได้แอบ โดนมึงโดนมึงโดนมึงโดน
จุกจุกนะ
มึงโดนมึงโดนสักตัวหนึ่งเถอะไอ้เหี้ยอ๋อฟาร์มกูเพิ่งฟาร์มเสร็จแล้วเพื่อน
แต่แล้วพ่อหนุ่ม อะไรดีวะ
เขียวเลย
ฟ้าสักอันนึงก็ยังดี
ไป เร็ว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 เออเนี่ย ดันดัน จบแล้วฟาร์ม จะดึงออกทำไมวะ อืมคือนะ นี่อะกู นี่นี่
เดี๋ยวครับ
อะไรอะไรกัน
แล้ว
พระเอก มาแล้ว กูแบนต่อเลย <laughs> นรกชัดๆเลยอะบอกเลย
แม่งยิงสู้โลกได้
โอ้ฟาร์มเพิ่งมาเหรอครับเพื่อนเขาบวกกันไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเดือนโดนแช่โดนแช่
ให้ไปช่วย
ตีเลยฮะตีเลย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 ยังไงก็จบ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว